สวัสดีครับวันนี้ช่องวินและจินฟาร์ม
เจ้าหงนะคะเจ้าหงไม่สบา ย
จะมาพูดคุยกัน
เป็นไข้มา2 วันแล้ว
เรื่อง การอาลัยยิ่งกับการจากไปของเจ้าหง
อันนี้วัวน้องยูจินนะคะสูงมาก
ซึ่งเจ้าหง เป็นวัวสายพันธุ์อินดูบราซิล
เปิ้ล
น้องจะเป็นสายพันธุ์
น้องแอปเปิ้
หูยาว
ลโอ้โหหุ่น
มีลักษณะที่สวยนะครับ
ดีมากเลย
จริงๆวัวตัวนี้ผมตั้งใจจะเอาไว้ทำเป็นพ่อพันธุ์เพื่อพัฒนาสายพันธุ์
โอ้โหเก้าครั้งอ่ะ โอ้
กับโครงสร้าง
ย
วัวพื้นเมือง
กล้องแม่นี่ชัดมากเลย
แต่วันนี้ น้องได้มาจากไปแล้ว
สุดยอด
ด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดนะครับพอดีปรึกษากับทางคุณหมอแล้ว คุณหมอ ก็บอกว่าน้องเป็น มะเร็งเม็ดเลือดตั้งแต่เล็กๆแล้วนะครับโดยน้องจะมีอาการยืนซึม เริ่มมีไข้มาก่อน นะครับแล้วก็เริ่มมาทรุดหนักลง
หงเป็นไรลูก
น้องเริ่มทรุดหนักลง เพราะว่า อาการเป็นไข้ของเขาเริ่มมีตัวร้อนสูงมาก ก็เลยทำให้ มะเร็งเม็ดเลือดที่อยู่ในร่างกายของเขา ลุกลามแล้วก็ทำการรักษาไม่ไหว นี่เป็นน้องตอนที่เขายังแข็งแรงดีเขาจะเป็นวัวที่ร่าเริงขี้เล่น นะครับแล้วคุ้นเคยกับคนมากตัวนี้ชอบเล่นเพราะว่าอยู่กับคนมาตั้งนาน
อย่าไปใกล้หลังมันนะ
เขาจะไปกินหญ้าดีอะไรดีมาตลอด แต่ว่าพอเขาเป็นไข้นะครับ ก็เริ่ม เราก็พอรู้ตัวว่าเขาเริ่มเป็นไข้ตัวร้อนไม่กินหญ้าแล้ว ก็เริ่มทำการรักษานะครับ ช่วยน้องทุกทางแล้วแต่ว่า น้องก็สู้จนไม่ไหวเพราะร่างกายเขาอ่อนล้ามาก เพราะว่าวัวตัวนี้มันอยู่ที่คอกของผมที่ลำปางซึ่งผมไม่ได้ดูแลเองผมให้คนเขาช่วยดูแลอยู่
บอกดีๆหง
ครับก็เลยไม่มีโอกาส ได้ดูแลด้วยตัวเอง แต่ก็ได้พี่ที่เขาพอมีความรู้เรื่องการรักษาและฉีดยา วันแรกก็เรียกหมอเข้ามาดูแล้ว หมอเขาก็ฉีดยากระตุ้นให้ เพื่อลดไข้แต่พอวันที่สองไข้น้องก็ยังไม่ลด ตัวร้อนจัด เริ่มยืนซึมแล้วก็ไม่กินหญ้า ก็เลย ขอช่วย พี่เขาอีกคนหนึ่งมาช่วยฉีดยาให้ ก็เป็นยาลดไข้คลายกล้ามเนื้อ แก้ปวดแก้อักเสบนะครับแล้วก็บวกยากระตุ้นเข้าไปยาบำรุง ช่วยน้องทุกทาง ซึ่ง ตอนนี้เรียกคุณหมอมาคุณหมอเขาก็ไม่ว่าง ก็เลยจำเป็นจะต้องขอช่วย พี่เขาอีกคนที่เขาพอมีความรู้ ก็เลยฉีดยาช่วยกระตุ้นให้น้องไปก่อนเพื่อช่วยทุกทาง แต่หลังจากฉีดยาไปน้องเขาก็เริ่มกินหญ้าอะไรเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ว่า พอตกเย็น ค่ำมาอีกวันหนึ่ง น้องเขาเริ่มลุกไม่ไหวเริ่มทรุดแล้ว ด้วยที่ว่าร่างกายเขาไม่ได้กินหญ้ามาด้วย 2-3 วันเพราะวัวพวกนี้เวลาเขาไม่สบาย เขาก็จะอาการหนัก ด้วยโรคมะเร็งของเขาด้วยที่ลุกลามมา เราก็ช่วยเขาทุกทางละ
ฉีดยาแก้ไข้ กับยาลดการอักเสบนะ
เราก็รักษาให้เขาแต่ว่าตัวเขาเองเขาก็ สู้จนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้อาการน้องยังมีไข้สูง
เขาเป็นวัวที่มีโครงสร้างสูงใหญ่เขาสูงประมาณ145อายุของเขาได้ประมาณ2 ปีกว่านะครับ
ไม่กินหญ้านะคะกินแต่น้ำตอนนี้อาการ
หลังจากฉีดยาแล้วเขาก็เข้าฝูง
ลายฟูมปากหายไปแล้วนะคะ
ปกติไม่มีอะไร
ตอนนี้ปั๊มยาเข้าไปค่ะ
ปล่อยเดินเล่นของเขา ช่วยรักษาแล้วก็ดูนะ เนี่ยนี่เป็นอีกวันหนึ่งอาการเขาเริ่มแย่เริ่มนอนคอตกแล้วครับเพราะ
อ๋อ น้องอย่ามาสู้ไปกับแม่ลูก
ปรึกษาหมอแล้วหมอเขาบอกว่ามะเร็งเม็ดเลือดของเขาเริ่มลุกลามไปทั่วแล้ว
น้องอย่ามายากกับแม่พี่อ๋อมาละแม่ได้จะได้
ร่างกายเขาเลยไม่ไหวนอน คอพับแล้วครับ
น้องอย่ามาละแม่ได้จะได้
คอตกหญ้าไม่กิน น้ำไม่กิน ให้ยาไปก็
แม่ก็เสี่ยงอย่างแล้วอ่ะ
ไม่ ได้ตอบสนอง เขาไม่ตอบสนอง ต่อตัวยาเลยนะครับไม่ว่าจะให้ยาอะไรไป นี่ มีวัวในคอกมาช่วยดันเขาเพื่อจะปลุกด้วยความที่เขาผูกพันกันและกัน
คุณท้อง
มันก็เป็นมิตรภาพ
น้องมารอดแล้วลูก
ความห่วงใยของวัวเหมือนกันนะครับ
ปลุกมาลูกจะได้มากับลูก
ผมก็เพิ่ง เห็นเนี่ยแหละครับ วัวตัวอื่นเขาจะมาคอยปลุกเพื่อให้เป็นกำลังใจ
มันลุกแล้วคุณท้อง
ให้เจ้าหงให้ลุกขึ้นสู้ แต่ด้วยความที่เจ้าหงอ่อนล้า
น้องมาลุกแล้วลูก
ร่างกายสู้ไม่ไหวแล้ว นะครับน้องก็เลยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง แม้เราจะให้ยากระตุ้นให้ ยาบำรุงไปแล้วนะครับน้องเขาก็ไม่ไหว วัวที่เคยอยู่ด้วยกันเขาก็จะมาคอเคลียร์มาปลุก
น้องมาลุกแล้วคุณ
เขาไม่ได้ดันแรงนะฮะอย่างนี้เขาไม่ได้ชนนะเขามาปลุก
อีแม่โอ้ยแม่ มันมาปลูกกันนะแม่
มาช่วย เพื่อเป็นกำลังใจกัน
คุณท้องน้องจะตก
ผมสังเกตเห็นน้ำตาวัวพวกนี้ก็ตอนที่มายืนดูน้ำตาไหลนะฮะ
มันมาลุกแล้ว
เราซึ่งเป็นเจ้าของ ซึ่งผมได้ดูคลิปตอนที่เขาส่งมาให้ ผมก็น้ำตาไหลเหมือนกันเพราะว่า
น้องโคพับแล้วแม่น้องไปแล้ว
อยู่ด้วยความรักและผูกพันกับเจ้าหงมานานผมซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆซึ่งแม่เขาตายไปนะครับ แม่ของเจ้าหงได้ตายไป
อ๋อ
ผมก็เลยซื้อมาตั้งแต่ตอนอายุเขา 5 เดือนกว่า
น้องอย่ามาสู้ไปกับแม่
นะครับ
น้องอย่ามาอยากกับแม่พี่อ๋อมาละแม่ได้จะได้
เขาสู้ไม่ไหวแล้วครับร่างกายไม่ไหวเขาก็จากไป เขาจากไปอย่างสงบไม่แบบไม่ทุรนทุรายไม่ดิ้นไม่อะไรเลยครับเขาก็
มาละแม่ได้จะได้
อยู่ๆเขาก็หลับแล้วก็ไปของเขาเองด้วยร่างกายเขาไม่สู้ไม่ไหวด้วยมะเร็งเม็ดเลือด
แม่ก็เสี่ยงอย่างแล้วอ่ะ
เราต้องระวังนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงวัว ทุกอย่างมันก็มีโอกาสที่จะสูญเสีย นะครับ ยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนช่วงนี้ต้องคอยระวังดูแลวัวของเราให้ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการเรียกหมอมาบางครั้งหมอเขาก็ไม่ได้มาตามที่เรา ต้องการ เพราะว่าด้วยความที่มันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง มันจำเป็นทำให้เราต้องเรียนรู้และพยายาม ศึกษาการฉีดยาด้วยตัวเองด้วยนะครับ เพราะบางครั้งเรารอหมอไม่ไหว นี่เป็นรูปภาพเก่าๆ ตอนน้องก็ยังมีชีวิต ยังไงก็ฝากขอขอบคุณที่รับชม แล้วไอ้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ